คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่สองมือและสองเท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
ค่ะดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโร่นะวันนี้มาชวนดูดวงประจำเดือนพฤศจิกายนของชาวลัคนาราศีพิจิก หรือราศีพิจิกนั่นเองนะมาดูกันว่าในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะก่อนฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกๆคนเลยนะคะเริ่มต้นกันเลยใบแรกสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกหรือราศีพิจิกในเดือนพฤศจิกายนโอ้โหใบแรกมาก็รวยเลยนะรวยเลยใบแรกมาก็รวยเลยมันเหมือนกับคุณหยิบจับคิดเงินคิดอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดนะมีโอกาสได้เงินได้ทองนะในเรื่องของสุขภาพระวังนิดนึงเหมือนต้องพบเจอกับคนหมู่มากเพราะฉะนั้นรักษาระยะห่างไว้ก่อนนะ ต่อมา judgment ค่ะในเรื่องของการเงินการทองอย่างที่บอกไปคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองเพราะฉะนั้นอยากได้เงินมากคิดให้มากทำให้มากมีโอกาสได้เงินเลยนะอ่าเพื่อนฝูงพี่น้องเป็นยังไงคนรอบตัวช่วงเวลานี้ต้องบอกว่า คุณน่าจะเป็นที่พึ่งให้กับเพื่อนฝูงพี่น้องอ่ะเออนะคุณน่าจะเป็นที่พึ่งสำคัญให้กับใครหลายๆคนเลยทีเดียวในช่วงเวลานี้จะมีคนมาขอพึ่งบุญพึ่งบารมีคุณเยอะมากเลยทีเดียวนะในเรื่องของความมั่นคงเป็นยังไงโอ้เหมือนกับมีมีเกณฑ์นะคะอยากจะได้บ้านมีเกณฑ์นะได้บ้านได้รถได้ที่ดินได้ทรัพย์สินมีโอกาสว่าคุณจะได้เริ่มมาแล้วนะเออในเรื่องของลูกหลานบริวารเป็นยังไง ลูกหลานบริวารมองคุณเป็นที่พึ่งจริงๆคุณเป็นที่พึ่งของใครหลายๆคนนะเขาอาจจะมีปัญหาอุปสรรคให้คุณนะช่วยแก้ช่วยไขหรือว่ามีมีเรื่องมาให้ช่วยเหลือนะดูจากพลังงานต้องบอกว่าคุณคุณต้องช่วยเหลือใครหลายๆคนเลยเพราะว่าชีวิตคุณค่อนข้างดีนะอ่ะต่อมาค่ะปัญหาอุปสรรคมีไหมปัญหาอุปสรรคต้องบอกว่าปัญหาอุปสรรคก็อาจจะเป็นในเรื่องของการเงินนี่แหละนะมันเหมือนกับคุณอยากได้มากๆอยากได้เยอะๆเพราะว่าคุณต้องช่วยเหลือใครหลายๆคนต้องดูแลใครหลายๆคนต้องดูแลคนเยอะมากเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่คุณคาดหวังก็คือเรื่องของเงินของทองที่บางครั้งบางทีมันต้องไปติดต่อสื่อสารเจรจากว่าจะได้มาไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะแต่คุณทำได้ <laughs> เออเพียงแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่คุณกำลังคาดหวังอยู่ในช่วงเวลานี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันต่อมาค่ะเรื่องของความรักคู่ครองดูจากพลังงาน Eight of Swords นะ เหมือนกับว่าคุณน่าจะมีเรื่องเครียดหรือกังวลใจถ้าโสดอยู่ก็อาจจะยังจำฝังใจกับความรักครั้งเก่านะถ้าสถานะไม่ชัดเจนก็เป็นความอึดอัดนี้แหละที่มันกลืนไม่เข้าคายไม่ออกไม่ชัดเจนสักทีทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจเป็นไปได้ว่ามันอาจจะยังคงรู้สึกแบบนี้อยู่อีกสักระยะหนึ่งนะแต่อย่างไรก็ดีต้องบอกว่าทำใจให้สบายแล้วไปโฟกัสสิ่งดีๆนะแล้วความสัมพันธ์ดีๆหรือบรรยากาศความสุขมันจะเกิดขึ้นได้เร็วขึ้นนะส่วน ถ้าคุณเอ่อมีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้ว ช่วงเวลานี้เหมือนมีเรื่องอะไรบางอย่าง ปัญหาอุปสรรครอบด้านอาจจะไม่ค่อยไหวสักเท่าไหร่อย่าลืมนะอย่าลืม อย่าลืมที่จะหาเวลานะ หาเวลาใช้เวลาร่วมกันทำให้เอ่อสร้างเติมความหวานให้กันและกันจะดีที่สุดเลย ต่อมามีอะไรที่ต้องกังวลไหมดูจากพลังงานเหมือนคุณจะได้เดินทางไกลบางคนอาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศนะ มีเกณฑ์ไปประสบความสำเร็จจากแดนไกลนะเดินทางแล้วไปประสบความสำเร็จนะในเรื่องของความสุขของคุณช่วงเวลานี้น่าจะการน่าจะจากการที่ได้ไปสังสรรค์นะหรืออยู่ร่วมกันกับเพื่อนฝูงเนี่ยแหละนะมีโอกาสจะเจริญเติบโตงอกงามนะความสำเร็จเรื่องของการงาน ธุรกิจการเงินดูค่อนข้างจะพรั่งพรูพรั่งพร้อมนะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากเลยนะการงานเป็นอย่างไร การงานเหมือนกำลังจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ หรือได้ ศึกษาเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ซึ่งการเรียนรู้หรือศึกษาอะไรใหม่ๆ พัฒนาตัวเองอยู่เสมอแบบนี้ต้องบอกเลยว่ามันจะส่งผลให้ชีวิตของคุณดีมากปังมากแล้วก็ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นแล้วอะไรใหม่ๆ ต้องขวนขวายเรียนรู้ดีแล้วนะ ดีแล้วที่คุณทำแบบนี้ เพราะมันจะทำให้คุณยิ่งเติบโต แข็งแกร่ง แล้วก็ทำได้เอ่อทำอะไรหลายๆอย่างได้ดี ต่อมาเรื่องของโชคลาภค่ะ มีไหมโชคลาภ ดูจากพลังงานต้องบอกว่าโชคลาภมีนะ แต่ว่าไม่ได้เยอะแยะมากมาย แต่อาจจะมาให้ชื่นใจ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะได้อยู่นะ อาจจะมีโอกาสแต่มันไม่ได้มีโอกาสที่จะแบบโหมาตุ้มตามเยอะแยะมากมาย หรือว่าถ้าคาดหวังหรือว่าเป็นไปได้ว่าถ้าเกิดว่า เอ่อโลภมากโลภโลภมากลาภจะหาย เพราะฉะนั้นประคับประคองตัวเองให้ดี ประคับประคองจิตใจตัวเองให้ดีนะ มีโอกาสได้แต่อย่าโลภมากโลภมากลาภจะหายทันทีสุดท้ายค่ะนะภาพรวมนะมีอะไรที่ต้องระวังไหมช่วงเวลานี้ภาพรวมต้องบอกว่าความตั้งใจดีของคุณที่จะทำให้ทุกคนมีความสุขสงบร่มเย็นเนี่ย คุณทำได้นะมันอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยเพราะคุณต้องแก้ปัญหาหรือว่าต้องช่วยเหลือใครหลายๆคนต้องดูแลใครหลายคนเยอะมากดูแลทุกคนเลยเป็นที่พึ่งเป็นร่มโพร่มไทรให้กับทุกๆคนเพราะฉะนั้นแล้วคุณอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่เหนื่อยแล้วทำให้ทุกคนมีความสุขดูคุณก็จะมีความสุขอยู่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นแล้วมองในแง่ดีก็คือโชคดีแล้วที่เราเป็นที่พึ่งดีกว่าเราต้องไปพึ่งพาคนอื่นแสดงว่าชีวิตเราดีเราก็ถึงเป็นที่พึ่งให้คนอื่นได้เมื่อเราเป็นที่พึ่งให้คนอื่นได้ก็จงภาคภูมิใจว่าเราสามารถเป็นที่พึ่งหรือว่าช่วยเหลือคนอื่นให้เขาชีวิตดีได้ดีกว่าเราต้องไปขอให้ขอให้คนอื่นเขาช่วยเรานะนะมองในแง่ดีแบบนี้เราก็จะรู้เลยว่าชีวิตเราดีมากและโชคดีเหลือเกินที่เรามีโอกาสที่จะได้ช่วยเหลือคนอื่นนะโอเคค่ะและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะชาวลัคนาราศีพิจิกหรือราศีพิจิกในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบห้า นะสำหรับใคร นะที่อยากดูส่วนตัวทัก ไลน์ Official แล้วก็มาจองคิวก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูและกำลังใจให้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 แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะขอบคุณทุกท่านมากเลยที่ชมแล้วก็ติดตามนะช่วงนี้คลิปอาจจะสั้นนิดนึงเพราะว่าเวลากระชั้นชิดมีเวลาจำนวนจำกัดที่จะมาทำคลิปให้ทุกคนแต่ก็พยายามหาเวลามาทำให้ทุกคนจริงๆเลยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย